สวัสดีครับ เมื่อวานแอดมินพูดถึงเรื่อง F-16 ปากีสถานว่าภาพรวมดีกว่า F-16 ของประเทศไทย เพราะว่าปากีสถานมี F-16 CD Block 5052 Plus ด้วย แล้วแอดมินบอกว่าไทยมีแค่ F-16 CD แอดมินขอแก้ข่าวว่าไทยมีแต่ F-16 AB เท่านั้น แอดมินพูดผิดนะครับ เพราะฉะนั้น F-16 ปากีสถานใหม่กว่าของไทยเยอะ จำนวนของปากีสถานก็เยอะกว่าด้วย ปากีสถานมี 85 ลำ ไทยมี 35 ลำ ดีสุดแค่บล็อก 15 MLU F-16 บล็อก 15 MLU ก็คือมีการอัปเดตครึ่งอายุการใช้งาน ภาษารถยนต์จะพูดว่า Minor Change ปรับปรุงอุปกรณ์ ก่อนที่จะไปผลิตรุ่นใหม่ ก็คือ F-16 รุ่น CD เทียบกันระหว่าง AB กับ CD ห่างกันพอสมควร ปากีสถานมี CD 5052 Plus นี่คือแต่งสุดในรุ่นส่งออกแล้ว อุปกรณ์เพียบตัวท็อป เหลือแต่เรดาร์ที่ยังไม่ใช่แบบ ESA และก็ใช้ AIM 120D ระยะไกลไม่ได้ อธิบายเพิ่มเติม F-16 ของสหรัฐเต็มกว่านี้เยอะมาก F-16 Viper ที่ว่าแน่ๆ ยังไม่เท่า F-16 ที่สหรัฐใช้เอง จึงเป็นเหตุผลที่สหรัฐไม่ได้สนใจ F-16 Viper กองทัพอากาศของสหรัฐไม่ซื้อ F-16 Viper สักลำ ทำตลาดส่งออกอย่างเดียว ส่วนมากเราได้ยินแค่ F-16 CD แล้วมี F-16 EF ไหม คำตอบก็คือมี ทำให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประเทศเดียวเท่านั้น ก็คือการเอา F-16 CD Block 5052 มาใส่เรดาร์แบบ ESA ติด IRST หรือว่าตัวค้นหาด้วยความร้อน ปกติ F-16 ไม่ใส่ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น F110 GE 132 มีความแรงแรงขึ้น มันดีกว่า F-16 Viper F-16 Viper แค่เพิ่มเรดาร์แบบ ESA ให้ใช้ AIM 120D ระยะไกลได้เป็นหลัก แต่ว่าอุปกรณ์ไม่เต็มเท่าไหร่ F-16 ของสหรัฐ F-16 ของอิสราเอล F-16 ของยุโรปแต่งเต็มขั้นสุดแล้ว ไม่มีใครมาสนใจ F-16 Viper นี่คืออธิบายให้เข้าใจว่า F-16 Viper ไม่ใช่ที่สุดของ F-16 นะครับ F-16 ของปากีสถานถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับ F-16 ของตุรกีแต่ปากีสถานมีจำนวนน้อยกว่า แต่ทั้ง F-16 ของตุรกีกับปากีสถานแพ้ให้กับ F-16 Viper F-16 มีระดับขั้นของมันอยู่ มีรายละเอียดเยอะมาก ปากีสถานถูกคว่ำบาตร F-16 ไม่อัปเกรดให้ ไม่ส่งขีปนาวุธให้ ตัดขาดจากกัน แน่นอนว่า F-16 ของปากีสถานไม่สามารถใช้ลิงก์ 16 ได้ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้ลิงก์ของปากีสถานได้ไหม ปากีสถานรักษา F-16 ด้วยการปลด F-16 จำนวนหนึ่งเอาไว้เป็นอะไหล่เท่านั้นไม่ใช้งานเลย และบิน F-16 ในคราวจำเป็น คำถามของคนไทยคือ ปากีสถานต้องขออนุญาตใช้ F-16 กับสหรัฐไหม มันเป็นอุปทานหมู่ที่ยากจะอธิบายจริงๆ พูดกรอกหูกันจนเชื่อว่า F-16 ทุกลำจะใช้ต้องขออนุญาต อาวุธสหรัฐทุกอย่างไม่มีอิสระ จะใช้ต้องขออนุญาตเรื่องมาก มันมาจากบรรดากองเชียร์จีนที่โฆษณาชวนเชื่อ เพื่อให้เชื่อว่าไปซื้อ gripen ดีกว่า F-16 ไม่ดี กรณีการขออนุญาตมันมีเงื่อนไข เช่นเอาไปซ้อมรบ ดัดแปลงระบบ Modify อาวุธ ขอใช้ Data Link มันก็ต้องขออยู่แล้ว เพราะมันคือสิ่งสำคัญ แต่การป้องกันตัวเองใช้ได้เลยไม่ต้องขออนุญาต กรณีมิก 29 ของพม่าล้ำมาฝั่งไทย แล้วไทยไม่ได้บินไปสกัด เพราะไม่มีคำสั่งจากผบ.หรือเปล่าไม่รู้ พอโดนท้วงติงก็ไปโทษสหรัฐว่าไม่อนุญาต โยนความผิดให้กับสหรัฐ ช่วงหลังมาเราก็เห็นว่า F-16 บินไปสกัดแถวพม่าบ่อยๆ ก็ไม่เห็นต้องขออนุญาต บางทีเราต้องคิด โยนความผิดให้กับสหรัฐทุกอย่างไม่ได้ พอมีเรื่องก็วิ่งไปหาสหรัฐ เราต้องยอมรับว่า F-16 กับ gripen มันเป็นการเมืองไปแล้ว กองเชียร์เผด็จการส่วนมากก็จะเชียร์ gripen เหตุผลคือต่อต้านสหรัฐไม่มีอะไรมากกว่านั้น จะเอาให้ได้ พยายามรวบรัดตัดตอน หาแนวร่วมจากสื่อออนไลน์ ยกยอปอปั้น gripen อย่างเดียว พอเกิดเรื่อง J10CE ของปากีสถานจัดการดัสโซ rafale ของอินเดียร่วง มันกระทบกระเทือนถึง gripen เพราะว่า rafale มันดีกว่า gripen มันยังแพ้ และ J10CE เพื่อนบ้านของเรามีสิทธิ์ได้ด้วย บางคนก็ไปอ้างการซ้อมรบว่า gripen เคยชนะ J10 มาแล้ว เป็นการปลอบใจตัวเอง แต่แน่นอนในใจกองเชียร์ gripen วันๆไม่ใช่ว่ากลัว gripen แพ้ แต่ว่ากลัวว่ารัฐบาลจะไปซื้อ F-16 Viper เพราะว่า Offset Policy สวีเดนให้แค่ไม่กี่พันล้าน และมันจับต้องไม่ได้กับมูลค่าทางการค้าจากสหรัฐ 1.4 ล้านล้านบาทต่อปี ไม่รวมเงินบริจาคให้ฟรีทุกปี ทั้งเอกชนและทางการ แต่ว่าคนส่วนมากไม่คิด ไปคิดว่าสวีเดนให้เยอะกว่า มันสมควรหรือไม่ ล่าสุดมีคำพูดที่ว่า F-16 ปากีสถานเอามาโจมตีอินเดียไม่ได้ สหรัฐไม่อนุญาต ซึ่งพิเคราะห์แล้ว คนที่คอมเมนต์มาในช่องต้องการแค่บอกว่า F-16 ยุ่งยากในการใช้งานไม่เป็นอิสระ แอดมินอธิบายเมื่อวานไปแล้วว่า สหรัฐตัดขาดปากีสถานไปแล้ว ขาดประกันไปแล้ว ไม่อัปเกรดให้ ไม่ส่งอะไรให้ ไม่ให้ใช้ลิงก์จะเอาไปทำอะไรก็เชิญ ถ้ามันบินได้ สหรัฐรอให้ F-16 ของปากีสถานพังไปตามกาลเวลาเท่านั้น การที่ปากีสถานไม่ค่อยใช้ F-16 ก็คือต้องการถนอม F-16 ไว้ ให้อายุการใช้งานนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอาสูตรมาจากอิหร่านที่รักษาทอมแคทไว้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าต่อให้อิหร่านกับปากีสถานจะโกรธให้กับสหรัฐแค่ไหน แต่ไม่เคยดูหมิ่นเหยียดหยามเครื่องบินของสหรัฐ ให้เกียรติเหมือนวีรบุรุษสร้างชาติ F-14 Tomcat ไล่เก็บเครื่องบินของอิรักในสงครามอิรักอิหร่าน จนอิรักแพ้ ถ้าไม่มีทอมแคทอิหร่านยากมาก อายาโตเลาะห์ยังไม่กล้าด้อยค่าทอมแคท ปากีสถานใช้ F-16 สู้กับโซเวียต จนโซเวียตเข้าปากีสถานไม่ได้ ปากีสถานรัก F-16 มาก ไว้ใจมาก คนที่รู้คุณค่าก็คือคนที่เห็นคุณค่ารู้คุณคน กับคำถามที่ว่าสหรัฐห้ามปากีสถานใช้ F-16 ไปโจมตีอินเดียจริงไหม เป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นอุปทานหมู่แถวลุ่มแม่น้ำอาเซียน ในปี 2019 ก็เมื่อไม่นานมานี้ น่าจะเป็นกรณีที่ปากีสถานใช้ขีปนาวุธ AIM-120 จัดการเครื่องบินของอินเดีย มีหลักฐานจากภาพเศษของขีปนาวุธ แน่นอนว่าต้องปล่อยมาจาก F-16 หลายคนหมายถึงอินเดีย กล่าวหาว่าปากีสถานละเมิดกฎหมายเรื่องอาวุธของสหรัฐที่เอา F-16 ไปโจมตีในเขตอินเดีย ก็มีการฟ้องร้องกับสหรัฐ อดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ ซึ่งดูแลเรื่องปากีสถานอยู่ในยุคของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชในช่วงปี 2000 กล่าวว่าสหรัฐไม่สามารถทำอะไรได้มากนักในเรื่องนี้ เนื่องจากบทบัญญัติของข้อตกลงผู้ใช้ปลายทางไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย อธิบายให้เข้าใจคือสหรัฐไม่มีสิทธิ์ไปห้ามปากีสถานได้ในการใช้ F-16 โจมตีใดๆ เพราะข้อตกลงไม่มีผลทางกฎหมาย ในที่นี้คือไปลงโทษปากีสถานใดๆไม่ได้ เช่นการคว่ำบาตรทางการเงิน คว่ำบาตรทางการค้าเพิ่มเติม แต่ว่ามาตรการทางทหารสหรัฐได้ทำไปแล้ว และก็ทำไปนานแล้ว ไม่ส่งอะไรให้ ไม่อัปเกรดให้ ทำได้แค่นั้น สรุปคือสหรัฐไปห้ามปากีสถานไม่ให้ใช้ F-16 โจมตีอินเดียไม่ได้ มันเป็นทางการจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ และพวกที่บอกว่าสหรัฐห้ามเป็นอุปทานหมู่นะครับ อคติอยู่เหนือเหตุผล มันก็เหมือนกับ FA-18 ของมาเลเซียที่สหรัฐไม่อัปเกรดให้ เพราะว่ามีข้อสงสัยว่ามาเลเซียสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายกับเพื่อนบ้านหรือเปล่าไม่รู้ มีปัญหาในเรื่องนี้มันก็ระงับไป แต่ว่ามาเลเซียก็เอา FA-18 มาบินงานวันเด็กได้ มาบินลาดตระเวนได้ไม่ต้องขออนุญาต จะบินไปไหนแล้วแต่ นี่คือการอธิบายถามว่าแอดมินไม่ชอบ gripen ใช่ไหม แต่ก่อนแอดมินเฉยๆกับ gripen เพราะเรารู้ว่าเหตุผลที่ไทยไปซื้อ gripen เพราะอะไร และ gripen ไม่ใช่เครื่องบินหลัก เอาไปอยู่สุราษฎร์ธานี เอาไว้สู้กับมาเลเซียที่ไม่มีอะไรแล้ว แต่พอมีคนเอา gripen มาอวยจะมาแทน F-16 มันไม่ใช่แล้วแบบนี้ แอดมินคิดแค่นั้น แอดมินจัดประเภท gripen ไปรวมกับซู30เป็นมหาเทพกำมะลอ เรื่อง F-16 คงเข้าใจมากขึ้น ถ้าบอกเหตุผลว่าไทยต้องซื้อ gripen เพราะรักษาความสัมพันธ์กับจีนไว้ มันยังรับได้ มากกว่าบอกว่า F-16 เรื่องมาก จะใช้ต้องขออนุญาต ไม่มีอิสระในการใช้ พูดตรงๆ น่ารักกว่า